ครับพี่น้อง FC เมื่อกี้นะครับผมได้ลงคลิปไป 2 คลิปเกี่ยวกับชุด jd คลัตช์นะครับพี่น้องนะก็มีเพื่อนๆช่างของเรานี่แหละทีมงานช่างก็เม้นเข้ามานะครับว่าทำไม ไม่ตัดสินใจเปลี่ยนเป็นชุด jd คลัตช์ก้อนของแท้นะครับก็ ผมพูดตรงๆแบบนี้เลยก็แล้วกันก็ขอขอบคุณพี่ๆที่แนะนำเข้ามาผมก็รู้อยู่นะครับว่าชุด jd คลัตช์ของเทียมตัวนี้อาจจะใช้งาน ได้ไม่นานไม่กี่ปีหรอกแต่นะครับ เมื่อเราพูดถึง เรื่องของอาการสั่นสะท้านนะครับอาจจะมีอยู่แล้วเพราะว่า jd คลัตช์ตัวเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ศูนย์เหล็กมันอาจจะหนักฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับมันอาจจะทำให้รถ มันสั่นมันก็เป็นไปได้อยู่แล้วนะครับพี่น้อง FC นะ และไอชามตรงนี้มันอาจจะสึกหรอเร็วก็เข้าใจอยู่นะครับแต่ เราก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าเราต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าชุด jd คลัตช์ก้อนชุดหนึ่งนะครับบวกคลัตช์ก้อนของแท้เนี่ยมันซื้อรถคันนี้ได้ทั้งคันเลยนะครับพี่น้อง FC นะอันนี้ก็ต้องเข้าใจและรถคันนี้ก็ต้องทำการเซฟงบประมาณลงไปนะครับเพราะว่า คันนี้จะต้อง ทำเกี่ยวกับชุดคลัตช์เพราะว่าสตาร์ทแล้วมันวืดมันลื่นไปเลยนะออกตัวมีอาการสั่นนะครับเสือสูบทะลุก็ต้องได้เปลี่ยนอยู่แล้วขี้เกียจไปเชื่อมมันนะครับชุดโซ่ราวลิ้นอีกนะครับพี่น้อง FC แล้วก็ส่วนอื่นๆของตัวรถอีกที่เราจะต้องทำการแก้ไขนะครับสำหรับรถคันนี้จะใช้งบประมาณ 3,000 กว่าบาทนะเราต้อง save ลงมาเป็นของเทียมของเกรดท้องตลาดเพราะว่ารถคันนี้แค่ขับไปนาจ่ายกับข้าวแค่นั้นเองไปตลาดนะครับพี่น้อง FC เอาละคลิปนี้อธิบายเพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ